มีอีกแบบหนึ่งนะครับ sliding vane หรือว่า rolling piston นะครับ compressor นะครับ อันนี้อาจจะมี blade แค่ 1 หรือ 2 อันนะครับ ซึ่ง blade ไม่ได้หมุนนะครับ แต่ว่าถูกยึดด้วยสปริงนะครับ แล้วก็มี roller ที่มันเป็นแบบเยื้องศูนย์นะครับ แล้วก็หมุนอยู่ คอมเพรสเซอร์แบบนี้เนี่ย อันนี้จำเป็นต้องมี discharge valve นะครับ คอมเพรสเซอร์ชนิดนี้เนี่ยก็พัฒนาขึ้นนะเพื่อใช้ในงานในการใช้ในบ้านนะครับ สงสัยจะเป็นพวกตู้เย็นนะครับอ๋อแล้วก็อันนี้ไม่ใช่ตู้เย็น เป็นแอร์นะครับ เป็นแอร์แบบแพ็กเกจนะครับ ก็คล้ายๆแอร์แบบ split type นี่แหละนะครับ ก็เขาพัฒนาเพื่อใช้ในบ้านเป็นหลักนะครับ เช่นแอร์แบบแพ็กเกจนะครับ หรือว่าการใช้งานที่คล้ายๆกันนะครับ โดยความสามารถในการทำความเย็นก็ประมาณนี้ 15 กิโลวัตต์นะครับ 15 กิโลวัตต์ถ้าหาร 3.7 ก็สัก 4 ตันกว่าๆเฮ้ยโทษหารด้วย 3.517 นะอันนี้ 1 ตันใช่ไหม มันเท่ากับ 3.517 กิโลวัตต์ thermal นะครับ จับหารกันก็ประมาณ 4 ตันนิดๆนะครับ ดูรูป 4.29 นะครับ อ่ะ 4.29 หน้าตาเป็นอย่างนี้ ตัวนี้จะเป็นสปริงเนาะยันตัว sliding vane ตัวนี้อยู่ ส่วนตัวเพลาเยื้องศูนย์ก็ตัวนี้ ตัว rolling piston ก็ตัวนี้นะครับ ก็ suction นะดูดแก๊สเข้ามา ไอตัว rolling piston ตัวนี้นะครับ มันก็จะหมุนนะ มันก็จะตอนอย่างตอนนี้มันเยื้องลงไปต่ำใช่ไหมมันก็จะดึง volume เข้ามานะครับ เสร็จแล้วพอมันหมุนเนี่ยไอ้ลูกกลิ้งลูกสูบตัวนี้มันก็กลิ้ง แล้วมันก็จะรีดปริมาตรตรงนี้ครับ ให้มันเล็กลงเนาะตอนที่ลูกกลิ้งเยื้องศูนย์ตรงนี้มันกลิ้งมาตรงนี้เนี่ย มันก็จะรีดให้ปริมาตรตรงนี้เล็กลงเล็กลงเล็กลงนะครับ แล้วก็ลูกสูบด้านเยื้องเนี่ยก็จะดันตัว sliding vane ตัวนี้ขึ้นเนาะ ตอนที่ปริมาตรมันเล็กลงตรงนี้นะครับ ลูกสูบก็จะถูกsliding vane ก็จะถูกดันจนสุด แล้วก็ไอ้ก๊าซที่มีแรงดันก็จะถูกส่งออกไป ในขณะที่ด้าน suction ตรงนี้ volume ตรงนี้มันก็จะถูกดึงลงมาข้างล่างแล้วนะครับมันก็จะมีจังหวะประมาณแบ่งครึ่งกันนะเป็นสองส่วน ส่วนนี้ suction อยู่ตรงนี้ก็ compress แล้วก็ discharge ออกไปนะครับ ในส่วนที่ suction ก็จะวนกลับมาฝั่ง discharge นะครับ ก็เหมือนเป็นหมุนรอบนึงก็ส่งสัก ส่งสักสองทีอะไรเงี้ยนะครับ ดูรูปได้นะครับ ดูรูป ไม่ใช่ดูรูป ไปดูคลิปได้นะครับ ลอง search ดูก็ได้เป็น ผม search ด้วยคำว่า rolling piston compressor นะครับ เจอสองคลิปนี้ก็รู้เรื่องดีนะครับ อันนึงเป็นของเนี่ย KR เฮงเนี่ยนะครับ ก็รู้เรื่องดี hvacrinfo.com นี่ก็รู้เรื่องดีนะให้มีภาพเคลื่อนไหวนะครับ ได้เห็น sliding vane ทำงานนะครับ ได้เห็น discharge valve ทำงานนะเป็นตัวกั้น discharge valve ก็เป็นตัวกั้นเพื่อสร้างแรงดันที่ต้องการนะครับ แล้วก็ไปดูสองคลิปนี้ได้นะครับ จะเห็นการทำงานอยู่ โอเค อ่ะ จบหัวข้อ 4.13 นะครับ นะเป็น rotary compressor กับ rolling piston นะครับ เดี๋ยว 4.14 ก็จะขึ้น compressor ชนิดอื่นถัดไปนะครับ